ที่นี่คือไลฟ์ธรรมปัญญาครับ เชื่อมโยงกันด้วยบุญและกุศลในวันนี้ต่อเนื่องการเป็นถอดรหัสพุทธภูมิตอนที่ 13 นะฮะแล้วก็เป็นพุทธภูมิตอนที่ 322 ด้วย เป็นเรื่องราวที่ เราลงลึกในเรื่องราวของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็น หนึ่งในพระเถระเจ้าผู้มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ซึ่งองค์ท่าน มี ความเกี่ยวเนื่องในอดีตชาติ แล้วก็จนถึงปัจจุบันชาติองค์ท่านก็สร้างวัดชื่ออโศการามขึ้นมา ก็คือเรื่องราวของท่านพ่อหลีธรรมทโร ซึ่งสว่างไสวในการที่เป็นหมุดหมายให้เราได้เห็นชีวิตของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จากคนธรรมดาเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นพระเถระเจ้าได้อย่างไร เรื่องราวของท่านสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ น้อมกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ แล้วก็บุญและกุศลที่พวกเราเชื่อมโยงกันก็ยังมีเรื่องราวหลังไมค์แล้วก็เรื่องราวดีๆ ที่ผมจะถอดรหัสเล่านำส่งสู่คุณครับมากมาย ขอบพระคุณเสียงหลังไมค์ด้วยที่บอกว่าชื่นชมในการสร้างธรรมส่งธรรมของเราขอบพระคุณญาติธรรมใหม่ๆ ทุกคนที่มาร่วมกันในทีมของธรรมปัญญาไลฟ์ธรรมปัญญาคารวาสประกาศธรรมครับ เชื่อมโยงกับคุณณเวลานี้ผมขออนุญาต running ดูกันว่ามีใครมาแล้วบ้างนะ ก็ทักทายกันไปได้ครับ ทักทายชื่อนี้เลยขึ้นชื่อหนึ่งเลยป้าการุณโอ้โห อายุยืนมากนะ ก่อนเข้าไลฟ์อาจารย์พูดถึงป้าการุณอยู่พอดีเพราะวันนี้ป้าการุณตั้งจิตในการร่วมมหาสังฆทาน1 เดือน 1ในนามของคุณเฉลิมขาวประโคนนะ ขออนุญาตบันทึกเลยครับ ปึ๊บ มาแล้ว คุณเฉลิม ขาวประโคนครับ เป็นคู่บารมีของคุณป้าการุณนั่นเองนะแล้วก็คุณป้าขอร่วมในบุญกุศลในส่วนนี้บอกว่าเป็นวันดีนะ วันนี้เป็นวันโชคลาภนะ ก็ ขออนุญาตสร้างบุญกุศลในนามของคุณเฉลิมขาวประโคน ก็บุญใดอันท่านเจ้าภาพตั้งจิตไว้ดีแล้ว ก็ขอให้บุญนี้นำส่งเกื้อกูลสู่คุณเฉลิมขาวประโคน สู่เทวดาประจำตัวท่าน แล้วก็สู่เจ้ากรรมนายเวรท่านด้วยให้อนุโมทนาในบุญส่วนนี้ มีกุศลผลบุญใดเกิดขึ้น ก็ขอให้ทุกคนได้มีส่วนในบุญนั้นร่วมกันทุกประการนะครับ สาธุการครับ เชื่อมโยงกัน คุยกับคุณส้มบอกว่าป้าการุณนี่เขามีพลังจิตหรือไงเนี่ย อาจารย์แค่พูดว่าเนี่ยผู้มีบุญสัมพันธ์วันนี้ใครน่าจะร่วมบุญในมหาสังฆทาน1 เดือน 1เพราะว่าอาจารย์โทรไปที่วัดมหานภารามเรียบร้อยนะครับ ก็นำแจ้งสู่พวกคุณทุกคนครับ พระครูเมธีวัดมหานภาราม ก็ ท่านรับ ในมหาสังฆทานเราแล้วนะครับ ในวันที่ 11 นะครับ เดือน 1 ปี 2569 ครับ ก็เป็นรหัส 1 เรียงกัน 3 ตัวเลยครับ เป็นพระรัตนตรัยคือวันที่ 11 นะ 11 นี่คือ 11 นะฮะ เป็นสัปดาห์ที่2นะครับเป็นวันอาทิตย์ด้วยก็แปลว่าพวกเราจะไปพร้อมกันที่วัดมหันนภารามพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับเป็นวัดที่พระองค์เจ้าอนบ สร้างถวายล้นเกล้ารัชกาลที่3คือพระราชชนกนั่นเอง สร้างวัดถวายบุญให้พ่อครับ พูดง่ายๆแปลว่าเป็นวัดของความกตัญญูนะตอนที่เป็นปลายรัชสมัยนั้นรัชกาลที่3ทรงพระประชวรครับ ลูกก็อยากจะถวายบุญใหญ่ให้พ่อพระองค์เจ้าอนบก็เลยสร้างวัดขึ้นมาครับตัวเองชื่ออนบ ก็เลยนึกถึงห้วงมหันนบ มหันนบคือการข้ามห้วงสังสารวัฏคือข้ามห้วงน้ำอ่ะ ก็แปลว่าอยากให้พ่อเนี่ยได้พลานุภาพของบุญกุศลส่วนนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดมหันนภารามและวัดนั้นก็เจริญเติบโตขึ้นมาจนกลายเป็น วัดสำคัญครับมี มหาเจดีย์ที่ ยอดเจดีย์เป็นแก้วผลึกสีน้ำเงินคุณ เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นแก้วดั่งแก้วสารพัดนึกอยู่บนยอดเจดีย์เลยคุณสูงมาก แล้วก็หลังพระอุโบสถนะครับจะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เมื่อครั้ง ล้นเกล้ารัชกาลที่5นะสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จอินเดียครับพระองค์ท่านเอาหน่อของต้นพระศรีมหาโพธิ์กลับมาด้วยพระองค์เอง หนึ่งในหน่อนั้นมาปลูกไว้ที่หลังพระอุโบสถวัดมหานภารามครับ เราจะได้สร้างบุญในส่วนนั้นแล้วก็คุณทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้เห็นรูปปั้นโบราณเป็นรูปปั้นของคนจีนที่อ่านหนังสือเป็นหมุดหมายว่าวัดมหานภารามนี้เคยเป็นโรงเรียนประชาบาลแห่งแรกของประเทศไทยครับ โรงเรียนที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยก็ถือว่าโอ้โห บุญเราเต็มที่แล้วก็ หลายภาคหลายส่วนใดๆบริบูรณ์ทั้งหมดครับสิ่งที่ผมคุย หลังไมค์กับ พ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็พ่อแม่ครูอาจารย์ก็เมตตา ท่านก็บอกว่าเห็นธรรมปัญญาแล้วชื่นใจเห็นธรรมปัญญาแล้วชื่นใจอาตมาภาพรู้สึกว่า พวกโยมเนี่ยตั้งใจกันดีแล้วก็ถ่ายทอดธรรมถ่ายทอดการสร้างบุญกุศลเนี่ยแบบการถ่ายทอดสด อาตมาคิดว่าเมื่อก่อนคำว่าถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็ดูยากดูมันต้องมีช่องทีวีมีอะไร อาตมาก็ไม่คิดว่าสมัยใหม่เนี่ย มันจะสามารถทำได้โดยง่าย แล้วคุณโยมก็ มี เครือข่ายญาติธรรมที่มาเชื่อมโยงกันจนสามารถนำส่งธรรมแบบ เรียลไทม์ได้ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็บอกว่าอาตมาขออนุโมทนาสาธุครับนับเป็นคำมงคลนะคุณ ก็ทักทายอ้อสรินทักทายคุณปัญญาพรชิมงามทักทายคุณแหม่มลิปปินคอตสหรัฐนะฮะทักทายพี่เล็กสวีเดนด้วยครับวาสินีวัชยภูมิทักทายมาริวันดาน้อยมารายงานตัวพร้อมดาวน่ารักที่สุด เยี่ยมเลย สวัสดีคุณวัฒรสคุ้มสุวรรณด้วยฮะไม่ผิดนะวันนี้คุณส้มคอยมอนิเตอร์ให้บางทีอาจารย์เอ่ยนามผิดต้องขออภัยคุณส้มก็จะคอยฟังให้แล้วก็แจ้งมาสาธุการครับวันนี้ถูกต้องนะทุกคน ไม่มีผิดนะขอบคุณดาวทิพย์ดาวธรรมจากคุณมัทุรสด้วยแล้วสวัสดีคุณดวงเนตรมีกลิ่นหอม โอ้เวลาเห็นคำว่ากลิ่นหอมเนี่ยเรานึกถึงหอมกลิ่นศีลเนาะกลิ่นศีลนั้นหอมทวนลมหอมไปถึงทิพยวิมานหอมไปถึงพรหมโลกหอมไปในแดนใดๆในจักรวาลถ้าคุณมีศีลมีธรรมครับ ทักทายอาจารย์แม่ด้วยครับ รองศาสตราจารย์ดร.นิตยาสุวรรณศรีทักทายอาจารย์พ่อด้วยครับพันเอกดร.ประมวลสุวรรณศรีกราบสวัสดีครับ บุญใดที่ลูกเสริมส่งด้วยธรรมะสู่คนก็ขอพ่อและแม่จงมีส่วนในบุญนั้นทุกประการกรรมใดที่ลูกเคยผิดพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมลูกขออโหสิกรรมทุกประการนะครับ กราบ เท้าพ่อและแม่ครับ ทักทายพี่เล็กจิรวรรณคุณชวีวันมีสายทักทายคุณยศด้วยคุณน้อยศรีรักษาเห็นชื่อพวกคุณก็ปิตินะ ตอนนี้ เดี๋ยวรอคนเยอะๆปั๊บจะให้ดูของดีตอนนี้เล่าเรื่องก่อน <laughs> ทุกวันมีของดีของเด็ดมาโชว์ตลอดนะ คุณทั้งหลายครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเบาๆแต่ว่า ผมเลือกเรื่องที่ผม อ่านแล้วก็รู้สึกในใจและผมก็จะนำเรื่องนั้นมาเล่าสู่คุณด้วยถ้าเรื่องไหนผมอ่านแล้วไม่ impact ผมไม่มาเล่านะผมอ่านแล้วผม impact ผมก็จะมาเล่าทันที คุณทั้งหลายครับ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ธรรมปัญญาในค่ำคืนนี้ค่ำคืนแห่งดวงจิตเมตตาและกรุณาครับ คุณทั้งหลายครับ ผมได้เรื่องราวมาจากเพื่อนชาวจีนอีกแล้วครับ ก็เพื่อนชาวจีนผมก็จะส่งข้อมูลต่างๆ ของเราเนี่ยถ้า แอปสีดำจะเรียกว่าตอตอนะ แต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าโตอินจะเรียกคนละแบบ ของไทยเนี่ยจะชื่อนั้นแหละตอตอมันเอ่ยนามแอปพลิเคชันอื่นไม่ได้เดี๋ยวมันแบน คุณทั้งหลาย ก็ปรากฏว่า เขาส่งเรื่องราวมาให้ผมบอกว่าเนี่ยตอนนี้เรื่องนี้ดังใน ประเทศจีนเป็นอย่างมาก ผมก็เลยบอกว่าเรื่องอะไรกันเหรอ มันเป็นเรื่องราวของผู้ชายกับผู้หญิงอ๋อก็ธรรมดาเนี่ยมันแล้วยังไงอ่ะ เขาบอกว่าคุณลองดูภาพ ผู้ชายคนนี้ และกำลังบอกรักผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ หน้าลูกโป่งแล้วก็มีภาพของคนทั้งสอง ยืนคู่กันอยู่เป็นฉากหลัง คุณจำภาพนี้ไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังอะ โอเคพวกคุณเห็นภาพของชายและหญิงแล้วนะ ผมจะเล่าเรื่องละ คุณทั้งหลายครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องของ ผู้ชายที่ชื่อว่าฟู่เซิงฮะ ผู้ชายเขาชื่อว่าฟู่เซิง เขากำลังสารภาพรักฮะภาพเมื่อกี้ สารภาพรักกับเฉิงไอ้เสี่ยว ทั้งสองเป็นคนมณฑลฝูเจี้ยนฮะ ฝูเจี้ยนเป็นเรื่องราวที่ชวนประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เรื่องของเรื่องคือเฉิงไอ้เซียวที่เป็นผู้หญิงนะครับ เขาเป็นอดีตแฟนสาวของฟู่เซิง เธอป่วยฮะเธอป่วยเป็นโรคอะแท็กเซีย เรียกว่าภาวะกล้ามเนื้อสูญเสียการประสานสัมพันธ์กันพูดง่ายๆว่าเธอไม่สามารถเคลื่อนไหวดังใจนึกอ่ะ มันเป็นโรคประหลาดที่ ทำให้เธอควบคุมกล้ามเนื้อลำบากมากโดยเฉพาะแค่เดินก็เซแล้วฮะ กล้ามเนื้อก็อ่อนแรงแล้วก็ควบคุมสีหน้าได้ไม่ดี อาการมีแต่แย่ลงแย่ลง เธอเป็นโรคนี้ได้อย่างไรครับ เธอเป็นโรคนี้เพราะถูกส่งต่อผ่านพันธุกรรม โดย แม่ของเธอเอง แม่ของเธอก็ถูกวินิจฉัย ว่าเป็นโรคนี้ตอนอายุ 23 แม่เนี่ยเป็นโรคนี้หลังจากคลอดเธอได้ไม่นานฮะ แม่ของเฉิงต้องสู้กับโรคร้ายนี้จนเสียชีวิตทีเดียวนะ แล้วก็เสียชีวิตตอนที่เธอกำลังเรียนม.ปลายครับสูญเสียแม่จากโรคนี้แหละโรคกล้ามเนื้อไม่ประสานสัมพันธ์โรคอะแท็กเซียนะครับ ปรากฏว่าเฉินก็กังวลว่า โรคร้ายเนี่ยรู้แล้วจากหมอว่ามันแฝงอยู่ใน DNA ในตัวเธอด้วย ปรากฏว่ามันเริ่มออกอาการตอนที่เธอเรียนมัธยมปลายนี่แหละ พอแม่เสียชีวิตเธอก็รู้แล้วว่าเธอก็เริ่มมีอาการจากโรคร้ายครับเธอยืนนิ่งๆไม่ได้คุณ เธอยืนนิ่งๆแบบ ปกติคนเรากระโดดเนาะ เรากระโดดปั๊บเราก็จะยืนนิ่งๆได้ใช่ไหมแต่เธอพอกระโดดปั๊บเซเลยฮะเธอจะไม่สามารถทรงตัวนิ่งๆได้ เธอรู้เลยว่าเธอไม่พ้นโรคร้ายนี้แน่ จนเมื่ออายุ 23 ที่แม่เริ่มพบโรคตอนแม่ 23 เหมือนกันเธอ 23 เหมือนแม่อาการมาอย่างแรงเหมือนกันเลยฮะพันธุกรรมมันถอดรหัสเนาะโอ้โหคำว่ามนุษย์มีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิดและเป็นทายาทแห่งกรรมมันใช่เลยคุณ เธอเกิดมาเป็นลูกของแม่คนนี้ ก็มารับพันธุกรรมของโรคนี้ไปโดยตรง ปรากฏว่า เมื่อถึงอายุ 25 คือเวลานี้ เธอก็เดินไม่ค่อยได้ไปไหนต้องมีคนประคองแสดงออกทางสีหน้าไม่ได้แล้วครับ เฉิงกังวลและรู้ดีว่า บั้นปลายของเธอเธอจะกลายเป็นอัมพาตแน่นอน เธอไม่อาจจะพูดและสื่อสารอะไรได้และอาจเสียชีวิตจากระบบหายใจล้มเหลวครับ แต่เธอยังมีความหวังว่า ความก้าวหน้าทางการแพทย์ซึ่งประเทศจีนนี่ก็ไม่น้อยหน้าประเทศไหนเนาะมีความก้าวหน้าทางการแพทย์มาก เธอก็หวังว่าคงจะมี หมอดียาดีการรักษาที่ดีอะไรสักอย่างหนึ่งอะจะช่วยให้เธอดีขึ้นได้แหละ ปรากฏว่า ในก่อนหน้านี้คนที่คอยดูแลเฉิงก็คือพ่อเธอเอง แต่พ่อของเธอเนี้ย ก็เป็นคนงานเท่านั้นแหละทำงานอยู่ในโรงงานพ่อก็ดูแลเธอมานานกว่า10 ปีก็เหมือนกับที่ดูแลแม่ ดูแลแม่จนเสียชีวิตลงก็ดูแลลูกต่อ เฉิงเองก็พยายามที่บอกว่าหนู ทำงานแบบปกติไม่ได้แต่หนูก็ต้องเลี้ยงชีพต่อไปแล้วยังไงล่ะลูก เธอก็เลยพยายามทำตัวเป็น อินฟลูเอนเซอร์สายการแต่งหน้าอะไรเงี้ยที่มันไม่ต้องขยับตัวเยอะนะ ปรากฏว่ามีวันหนึ่งฮะฟู่เซิงก็คือผู้ชายคนนี้ เป็นอดีตแฟนหนุ่ม ได้ยินเรื่องราวจากเพื่อนๆว่าเฮ้ย รู้เปล่าอ่ะรักแรกของแกไอ้ฟู่เซิงอะไรวะ รักแรกอะไร น้องเฉิงอ่ะป่วยนะเว้ยอ้าวเฉิงป่วยเป็นอะไร ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออะไรนี่แหละไม่รู้เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ ฟู่เซิงนึกถึงตอนที่คบกันทันทีว่า อ๋อ เขาก็เคยพูดแต่ตอนนั้นเรายังเด็กยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นโรคอะไร แต่ตอนนี้เห็นว่าเธอแบบไปไหนมาไหนไม่ได้นะต้องแบบไลฟ์สดต้องสตรีมมิ่งเป็นแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยหารายได้ทางออนไลน์อ่ะ ฟู่เซิงรีบไปหาเฉิงทันทีคุณ เพราะ เขาบอกว่า ต่างคนต่างเป็นรักแรกของกันและกัน เคยคบหากันช่วงมัธยมก่อนแยกทางกันตอนเรียนมหาวิทยาลัยที่ไปเรียนคนละที่ และไม่เคยติดต่อกันตลอด7 ปีเลยคุณ วันนั้น เขาไปยืนอยู่หน้าประตูบ้านของผู้หญิง ประตูเปิดกว้างออก เธอยิ้มให้เขาที่สุด เท่าที่เธอจะยิ้มให้ได้ มันคือรอยยิ้มที่เปิดความทรงจำเก่าๆเขาทั้งสอง ไม่ได้เลิกลาจากกันจากความขัดแย้งแต่มันเลิกลาจากกันจากการที่อยู่ไกลกันห่างกัน วินาทีที่เขาเห็นรอยยิ้มของเฉิงฟู่เซิงบอกว่า เขาจะยอมทิ้งทุกอย่างเขาจะแลกทุกอย่างเพื่อจะกลับมาอยู่เคียงข้างเธอเขาจะเป็นแขนและขาให้เธอเองคุณโอ้โห เขาบอกว่าผมจะไม่มีวันปล่อยให้คุณเผชิญความยากลำบากเพียงลำพัง แล้วนับตั้งแต่วันนั้น ฟู่เซิงที่เป็นผู้ชายก็อยู่เคียงข้างเฉิงที่เป็นผู้หญิงผู้กำลังประสบโรคอะแท็กเซีย ในปัจจุบันครับฟู่เซิงทำงานในบริษัทช่วงกลางวัน และรับงานส่งอาหารตอนกลางคืนเพื่อเก็บรวบรวมเงินมารักษาคนรักนะคุณ เขาบอกว่า ใน1 เดือนผมขอหยุดแค่เดือนละ2 วันขอทำงาน28 วันเพื่อให้ได้เงินมารักษาคุณ สุดนะคุณ และ ที่เลือกทำงานแบบนี้เพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับคุณ ถ้าวันพรุ่งนี้ ไม่มีอีกแล้ว ผมอยากใช้ทุกวินาทีของวันนี้ให้มีค่าที่สุดกับคุณ แม้วันหน้า คุณอาจจะพูดไม่ได้ คุณอาจจะเดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ดวงตาของคุณยังมองมาที่ผม ผมจะรู้ทันทีถึงความรักที่เรามีให้กันครับ นี่คือคำที่เขาพูดในโตอินนะคุณ เรื่องนี้ชาวเน็ตจีนไม่ปล่อยผ่านคุณ ส่งต่อกันอย่างซาบซึ้ง และเป็นกำลังใจให้สองคนนี้ว่า ชายคนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน กลับมาอยู่เคียงข้างคนรักในวันที่ต้องสูญเสียทุกอย่าง คนอย่างนี้แหละลูกผู้ชายตัวจริง บางคนก็บอกว่าขอให้เทคโนโลยีการรักษา พัฒนาไปรักษาเฉิงให้ได้ทีเถอะ อยากให้เขาครองรักกันนานๆ เรื่องราวดีๆจากประเทศจีนคุณ ผมเปิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ นี่คือภาพตอนที่ ฟู่เซิงสารภาพรักกับเฉิงนะ เมื่อเดือนกรกฎานี้เองคุณ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน แล้วก็มีภาพสำคัญตรงที่ว่า เขาพยายามที่จะอยู่เคียงข้างให้เธอมีรอยยิ้มมากที่สุดก่อนที่เธอจะยิ้มไม่ได้คุณ และทุกครั้งที่เธอเคลื่อนไหวนะ จะมีผู้ชายคนนี้คอยประคองโอ้คุณ รักแท้นี่ไม่แพ้อะไรเลยเนาะ โมทนาบุญกับจิตอันเกื้อกูลเพื่อมนุษย์ของฟู่เซิงแล้วก็เป็นกำลังใจให้เฉิงนะ ขอให้เธอได้เจอหมอดียาดี การรักษาที่ดีเถอะขอให้ได้ครองคู่รักกัน แบบ ปกติสุข ในเร็ววันด้วยเถิดนะครับสาธุครับ สุดจริงคุณผมแบบ นี่ผมได้มาจากเวอร์ชั่นภาษาจีนนะแล้วผมก็พยายามจะเรียบเรียงเป็นภาษาไทยให้พวกคุณนะ มันทำให้เราได้มองเห็นคนข้างๆเราทันทีนะคุณ คือ พ่อและแม่ก็จะอยู่กับคุณได้ระยะเวลาหนึ่งเนาะเมื่อคุณเติบโตเป็นมีครอบครัวคุณก็จะอยู่กับครอบครัวคุณ ส่วนลูกๆคุณก็จะอยู่กับคุณได้ในระยะเวลาหนึ่งเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะไปมีครอบครัว คนที่จะอยู่เคียงคู่กับคุณจริงๆคือคู่บารมีนะแบบนี้เลย แบบฟู่เซิงกับเฉิงเลย ก็ถ้าคุณเจอคนนั้นแล้ว ก็จับมือกันแน่นๆนะ จับมือกันให้มั่นคงแล้วก็ รู้สึกว่า ความรักที่เรามีให้กันมันไม่ได้น้อยลงเลยรักเราไม่เก่าเลย ก็นี่แหละอย่าอายที่จะบอกรักกันอย่าอายที่จะแสดงสิ่งดีต่อกัน เพราะมันอาจไม่มีวันพรุ่งนี้ให้แสดงก็ได้ครับ เรื่องราวดีๆจากไลฟ์ธรรมปัญญาคุณแชร์ได้เลยฮะเรื่องนี้สุดแล้วนะ เนี่ยภาพเนี้ย คุณจะหาที่ไหนมาประคองอยู่เงี้ย แล้วลองถามตัวเองว่าถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนี้ไหมนะ เขาก็หล่อเขาก็มีการงานที่ดีเขาก็สามารถไปหาผู้หญิงคนไหนก็ได้ แต่เขาจะอยู่เคียงข้างเธอคนนี้ไม่เรียกว่ารักแท้จะเรียกว่าอะไรเนาะโอ้โห จริงๆเลย ดังนั้นใครกระโชกโฮกฮากต่อกันก็พูดดีๆต่อกันนะ <laughs> อาจไม่มีเวลาพูดดีก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นทำให้ดีกันต่อกันไปเลยเถอะ